เวลา 11:11 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ครั้งที่ 1/2565 มีระเบียบวาระการประชุมอาทิ การแต่งตั้งรองประธานกรรมการมูลนิธิด้านการต่างประเทศ นอกจากนี้มีรายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปี 2564 อาทิผลการคัดเลือกผู้ได้รับทุนการศึกษาระดับปริญญาเอก หลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผลการศึกษาของผู้ได้รับทุนระดับปริญญาเอกจำนวน 2 คน และผู้ได้รับทุนฝึกอบรมณกรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรียจำนวน 1 คน การพระราชทานหนังสือแก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.และโรงเรียนในพระอุปถัมภ์ ความคืบหน้าโครงการพัฒนาดนตรีศึกษา ดนตรีมาร์ชิ่งอาร์ต และวงโยธวาทิตในประเทศไทย ซึ่งเป็นโครงการนำร่องในการขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาการจัดการศึกษาในศาสตร์ดังกล่าวแก่เยาวชน ทั้งนี้มีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ด้วยมีพระประสงค์ส่งเสริมสนับสนุนศิลปะและบุคลากรที่มีทักษะด้านศิลปะแขนงต่างๆ เพื่อให้มีการพัฒนาและเผยแพร่นำมาซึ่งประโยชน์ต่อประเทศชาติในเชิงศิลปกรรม ทรงดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิและพระราชทานเงินเป็นทุนเริ่มแรกโดยมูลนิธิได้สนับสนุนทุนการศึกษาและทุนการวิจัยแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาครูอาจารย์และบุคลากรที่มีความสามารถด้านศิลปะ ตลอดจนจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือเกี่ยวกับศิลปะประเภทต่างๆ ทั้งยังส่งเสริมพัฒนาสร้างสรรค์ผลิตผลงานรวบรวมนำเสนอและเผยแพร่เพื่อเป็นเครื่องมือให้เกิดสาธารณประโยชน์